สวัสดีครับผมพบกันนะกับ BoxSkin Gaming นะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Riptide นะครับผม กับ patch 3.3 ทุย 3.9.9 นี่เอง patch ใหม่นะครับผม ซึ่ง Riptide ก็เปลี่ยน skill ใหม่ครับ ก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนทุก skill แหละ แต่ skill เด่นๆก็จะเป็น skill 2กับ skill 1ครับ อี เดี๋ยวปตีแม่งซะเลยสัตว์ ก็ skill 1นี่ตอนนี้ก็ไม่ใบ้นะครับผมเปลี่ยนเป็น skill 2ที่ใบ้แทนนะ ก็จะใบ้ แบบ <laughs> ใบ้อยู่ 3.5 วินะ ก็ถือว่านานพอสมควรนะครับผม ส่วน skill แรกก็ เพิ่ม damage นะครับผม เปลี่ยนเป็นใช้ damage หนักกว่าเดิม อยู่ที่ขั้นสุดท้ายอยู่ที่ 360 นะ เท่าที่ผมอ่านมาเมื่อกี้แวบๆ เฮ้ยลองกันหน่อย ผมอยู่ในน้ำนะ กูอยู่ในน้ำแล้วกูเก่งนะไอ้สัตว์ มันคุ้นๆเมื่อวานอยู่ในน้ำแล้วเก่งเนี่ย มันอารมณ์เหมือนตัวเหี้ยเลยนะ <laughs> อยู่ในน้ำแล้วเก่งนะฮะ เราก็อย่าไปนึกถึงในจุดๆนั้นนะ จะตายเอานะเลลี่นะ เรียบร้อยครับผมทีมผมเสียบอลลัดไปละ
หนึ่งศพซะแล้ว
อยู่เลนล่างนะ เดี๋ยวผมไปรันรูนดีกว่า เพื่อนผมไม่รันรูนให้เลย โอ้โอดินด้วยฮะ สวยใช้เล่น รูนล่างรูนล่าง บนตัวอะไรวะอีกตัวหนึ่ง น่าจะกดเขาไม่ได้ <laughs> น่าจะโดนเขากดมากกว่านินจาผม สองมีหนึ่ง stun ก็หนึ่ง slow นะ ไปแล้วครับ เอาดีมา เอาดิ เอา แล้วไงไอสัตว์แย่งกูรู้กูแค่นี้นะ โถ่เอ้ย จิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ย เอาไปแอบเติมเลือดมาแล้วครับ รีบฟาร์มดีกว่า ได้บูรีบไป gank อ๋อเขาได้ขวดแล้วนั่นเอง ก็จะอัพเป็น skill 1นำเหมือนเดิมนะครับ แต่ช่วงหลังคนเขาไม่ค่อยเล่น Riptide มาก เมื่อก่อน skill ก็จะดีหน่อยเป็น skill tank นะผมเวล6นี่ก็ไม่อยู่เลนละ ใครเป็นไรใครป่วยกะ ไม่เอาไม่เอากูจะสู้ในน้ำไอ้สัตว์ ขึ้นบกไม่เอาครับ สู้ในน้ำอย่างเดียว ชึบ ได้บูละ เก็บรุนบนว่ะ เลลี่ไปบนครับ
แล้วเราเก็บรูน
ไม่ได้รูนว่ะเพื่อนมาเก็บรูนล่างให้เปล่าวะ ฮั่นแน่สัตว์รูนหายจริงด้วย เดี๋ยวผมไปแกงล่างโอเฮดว่ะ ป่วยแล้วป่วยแล้วยังไงสวยครับผมได้ด้วย กูมาแล้วกูมาแล้วไอสัตว์โอดิน โอ้ยเหี้ยได้2เลย ชิบหาย เหลือไอ้สักตัวหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โหสวยเลยครับเพื่อนผม บอกนะ
เอ่อ มีไม่ทันไม่มีรองเท้า
ได้ปะวะ หวานด้วยสัตว์มีแวะหวานด้วย แม่งอารมณ์มึงดีจริงๆ มีแวะหวานด้วยสัตว์ โหไม่ได้ว่ะ สุดตีนจริง มานา101ปล่อยไปก่อนวะแม่ง แต่ผมรู้สึกว่ามันตีเบาอ่ะ ไม่รู้สึกว่า <laughs> ไม่คิดว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่านะ อยู่ในน้ำยังตีเบาอ่ะหรือว่าเป็นเพราะผมเพิ่งอัพขั้นแรกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
Invisibility.
อะไรขอรีเชี่ยอะไรเขาให้มึงรีไหมสัตว์มึงตายเขาขนาดเนี้ยสเกลว่ะ สเกลก็ตายครับ โห เอาในป้อมเลยเหรอ
Now then.
มี skill เดียวอ่ะ เอาไงดีวะ อ้าวไอสัตว์บัตรบทจะได้ง่ายๆก็ง่ายเกิน เหี้ย อ้าว ไอเชี่ยเอ้ย skill ผิด ไล่ไป ไม่ตีด้วยทำไมอ่ะ ไม่ตีด้วยไอสัตว์ <laughs> เดี๋ยวมันจะให้ creep ตีตายนะผม เราไม่ตีจะดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนละไอสัตว์มี haste มึงก็ไม่หนีล่ะ โถ่เอ้ย ดึงไว้ทำควยล่ะ อ้าวอ้าว อ้าว ยังตามอีกปล่อยกูไปเถอะ สัตว์แม่งวิ่งตามจริงๆเลย โอ้ยสองตัวเลยวะ ได้ปะวะ สามไอสัตว์ไม่สองแล้ว ตี เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ้าวสโลพี่ไว้ทำไมอ่ะน้อง สโลพี่ไว้ทำไม ได้ครับเบอร์เซิร์ก ตอนนี้ก็ <laughs> เพชรเซเลสกลับเข้ามาแล้วนะ หลังจากที่เพื่อนแม่งไม่กดพอสให้นะครับผม อาจจะมีน้อยใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะ ไปรอลุ้นก่อน รีเจนเปล่าโถ่เอ้ย ไม่น่าไหวว่ะ ยังไงดี บนกลางผมว่าเอากลางดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะบางกว่าบนอะ บนตอนนี้มีสองตัวเป็นสเกลด้วยนะครับอีกตัวนึง เอากลางเลยเอากลางเลย ไม่มีรูนด้วย มันอยู่ติดป้อมเกินไปอ่ะ ไปกด Berserk เล่นด้วยนะผมเมื่อกี้ ยังไงยังไง ฮะ ulti ไปแล้วครับผม สำหรับการเล่น เพสเลนในตีไว้หน่อยดิ ไล่ตีแล้วกูโหไอสัตว์ ตี
Set 'em up and knock 'em down.
ตี
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
โอ้ยแม่งมึงจะผลักกูไปเล่นดึงกูกลับเนี่ย เหี้ย
The enemy is advancing.
ทีเดียว ไหนเอามาดักหน้าครับผมสวย ทำเซียนเหมือนเรียนมา ulti ผมยังไม่อัพเลย เพราะผมคิดว่ามันน่าจะยังไม่ต้องอ่ะเอา skill 3ก่อนดีกว่าครับ เพราะยังไงเราใช้ skill 2มันก็มีบ่อน้ำให้อยู่แล้วไง อุ้ย multicast โอ้โหแม่ง ulti มาตายเลยอะ แรงมาก โอ้โหไอสัตว์ มึงเอากูในป้อมเลยเหรอ มึงจะโหดไปไหน โอ้ยสักตัวกูอยากได้สักตัวมากเลยตอนเนี้ย ไม่มี skill หยุดอะ ไม่มีโอกาสที่เราจะตีฟรีเลยครับ ตีตีตีไอสัตว์ตี ทุบทุบ ทุบ หลังวะ
It's super effective.
ไอเชี่ยสเกล เฮ้ยเหี้ยเยอะ กลับเลยกู ถอยก่อนถอยก่อนแม่งเยอะใจเย็น เพื่อนไม่ฟังแล้วครับไปแล้วเพื่อนกู5 ตัวอยู่กับมึงอ่ะ ชิบหาย โถ่เอ้ยหิวไปไหน วะ
The enemy is advancing.
Fubar, dude.
เฮ็ดแม่กวนตีนไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงตายจริง
The enemy is advancing.
ฮ่าฮ่าไอ้สัตว์เอ้ยกูรอดไอ้เหี้ย
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
เกือบตายว่ะ สเกลแม่งแอบมาตุ๋ยตูดกันตอนไหนก็ไม่รู้ หันมาดูผมว่าทำไมเลือดผมแม่งลดเอาลดเอา อยู่ไหมเนี่ยเพสเลนกูโหเอ้ยหายตลอดเลยเว้ย ไม่แพ้เอาไหมเนี่ย
The enemy is advancing.
ระวัง
มึงจะเล่นไม่เล่นวะยังไงอ่ะ
เอาได้นะไอสัตว์
My cake is not a lie. It's super effective.
เจ็ดแม่ มึงถึกไปไหนถึกกับมึงฮะ ฮะมึงถึกใช่ไหม โหสวยมากครับเวลา ulti เป็นเหมือนดอกซากุระเลยนะ จะไหวไหมเนี่ย ทีมผมแม่งก็ไม่ได้ออนทุกคนด้วย
Set 'em up and knock 'em down.
มาดิ สัตว์กูอยู่ในน้ำ โอ้กลัวกูตายกลัวกูตาย ไอ้เหี้ยกูตายจริงด้วยสัตว์ อยู่นานเกินอ่ะทีมมาครบเลยกลับเลยกลับเลย โหอวตารสวยจริงว่ะ น่าเล่นสายเวทด้วยครับ ออก Spell Shard มา เฮ็ดเคมียืนกึ่งด้วย แหมคุ้มกับเงิน500ทองมึงจริงอะเล่น เอาวะนินจากูเอาวะ4ตัว ทีมผมด็อกเตอร์ยังฟาร์มอยู่นะ <laughs> ด็อกเตอร์ยังมาเพชรเลนก็ไม่อยู่ครับผม ยังมีอะไรสมประกอบบ้างเนี่ยทีมกูเนี่ยฮะ เพชรเลนแม่งหายอีกแล้วชิบหาย
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าไอ้สัตว์
เออ อยู่ไหมวะเนี่ยโอ้โหห่วย อ่ะไอสัตว์พอบ่นแม่งมาไอ้เหี้ย มีเงินเท่าไหร่เนี่ยเพชรเลน ออกบิงให้ทีมได้ไหมเนี่ย อ่ะเอายังไงลูกพี่ พ่อเป็นลัมโบ้ไอ้สัตว์เดินมาคนเดียวอะ
The enemy is advancing.
เอาไงดีวะเนี่ย ทีมกูแม่งเหมือนจะยึกยึกยักยักอะมีตัวเดียวที่ผมไว้ใจได้คือหลอดนะผม ไอ้เหี้ยแม่งบู๊ตลอด นอกนั้นนี่คือแม่งไม่ไว้ใจทีมเลย เอาแล้วเอาแล้วยังไงยังไง เปิดดอกสุกุระครับผม ไล่ฟาดแม่ง โอ้โหตันแล้วเพิ่มเลือดไอ้สัตว์มีที่ไหนเนี่ย ปิ้วกระสุนวงจักร เอามันดิเอามันดิเอามันดิ เอามันดิฟาดฟาด ฟาดฟาด โอ้ยกูโดนเชี่ยแล้ววะเนี่ย โอ้โหด็อกเตอร์มี regen ครับผม ไปไหน ยาวไปยาวไปหนุ่มผมยาว
Ursa has gone kinetic.
ไอเทมที่ผมเลือกออกเป็น Black Legion นะครับผม คือตัวตั้งแต่คือมันย้ายมาเปลี่ยนเป็น หายกูกำลังอธิบายอยู่ไอ้สัตว์ตายเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย เห็นไหมครับแม่งนี่คือแบบไม่ต้องอธิบายยุ่งยากคือแบบชุดเดียวตายอ่ะ คือมันเปลี่ยนเป็นสาย AGI มันก็เลยทำให้เลือดมันน้อยด้วยกับ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
ค่าป้องกันมันก็ลดลงไง ไอเทมที่ผมเลือกที่มาจะแก้ทางตัวเองก็คือการออก Black Legion มาเพิ่มพลังป้องกันนะครับผม อ้าวโดนด้วยนินจาฟอร์มเซียน ยังไง ยังไงโดนสเกลปลดอาวุธอีอ่ะทีเดียวสวยครับผม2แลก1อ่ะทีมกูฉลาดปะล่ะ ตอนนี้ก็ได้มาละก็จะออกเป็น Frostburn นะครับผมไอเทมต่อไป นอกนั้นก็จะขึ้นอยู่กับเกมอะว่ารูปเกมมันดีหรือว่ามันแย่ลงค่อยออกไอเทมมาแก้ทางกันต่อ ตอนนี้รู้สึกว่า support ทีมสักสองหวานสักสองอันแล้วกัน เงินก็จะไม่มีเอา ไปหวานล่างดีกว่า
เออเอสเลตน่าจะออกบิงนะได้เข้าทันนะ
คิดเหมือนกันเลยสัตว์ เนสเลนกูไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็อยู่ในทีมอะดีกว่าไปยืนอยู่บ่ออะ ตอนนี้ก็ค่อยๆกระจายหวานไปเรื่อยครับผม โอ้ชุดเดียวตายว่ะ ไปไป ไม่มีวาร์ปด้วย จะเอาคืนได้หรือเปล่าครับ เมื่อกี้ออร่าอยู่แถวเนี้ย ออร่าอยู่แถวเนี้ย ไอสัตว์ออร่าอยู่แถวนี้ ตีตีตีแม่ง ไปไหน ไปไหนลูกพี่ ลูกพี่ไปไหนลูกพี่จะไปไหน เยี่ย ตอนนี้ไม่กลัวมึงแล้วแอนตี้อ่ะมีโล่บล็อกละเฮ้ยไอสัตว์พาเพื่อนมาด้วยเยี่ยเมสเลสช่วยกูด้วยสวยครับผม โอ้โหโดน skill stun อีก เอามึงจะไปไหน ทันไหมเนี่ย เออทันว่ะ ตีตีตีเบากูก็ตีได้ผม
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
2,200หรือเปล่าวะ อ้าวโคตรคอนเลย
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
เดี๋ยวเพิ่งจบดี แหม คอเด็กยังไม่ทันออกเลย <laughs> เล่นตัวเหี้ยเลยกูก็จะออกแต่คอเด็กอย่างเดียวเลย ถ้าเล่นจริงจังเกมก็ไม่ฮาดิ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
ต้องอย่างนี้แหละ channel อื่นเขาเล่นจริงจังกันนะกะจะเอาแต่ชนะ channel ผมนี่เน้นฮาอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ย สัตว์ ได้แล้วผมตีเร็วขึ้นอีกนิดนึงโอ้โหยืนกัน 3-4 คนไอ้สัตว์
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
ตันคนอื่นบ้าง ก็ได้มั้ง แม่งตันแต่กูดูเอาอีกแล้วไอ้สัตว์ไอ้สัตว์หาย ไอ้เหี้ย skill แรงมากครับผมเฮลลี่คาราฟ้าเนี่ย ผมพูดตรงๆนะผมไม่ได้ดูเลยว่ามีใครเกิดบ้างเมื่อกี้ รู้สึกตัวอีกทีนึงก็อย่างที่เห็นครับอีก40วิเกิด อ้าว ulti โดนอย่างนี้ กูดักหน้าเลยครับเดี๋ยวมึงก็สไลด์ขึ้นมาแน่นอนอ่ะ กูว่าแล้วไอ้สัตว์กูว่าแล้วมึงต้องสไลด์ขึ้นมากูสแมกดาวน์รอสัตว์ตีแม่งแม่ง
When do the real warriors show up?
The enemy is advancing.
อ้าว อ้าวสวัสดี ดอกซากุระโปรยปลายครับผมเซนมงดอกซากุระ คนละเรื่องเลยไอ้สัตว์
Dig two graves
ตีทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
and stay down.
โอ้มาตีแคท ไอ้เหี้ยกูน่ะ โอ้สัตว์ยืนหล่อเลยกู เนี่ยความคาดหมายวะ เพียเลยจังหวะนี้ ทีมผมไล่กันรัวๆเลยอะ ขอได้ไหม ขอได้ปะ
Simian target eliminated.
ไปขึ้นเป้าหน่อยครับ ยาวๆยาวๆใครไอ้สัตว์ใครละเมอ ซากุระป่วยไปตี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  ทำไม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  อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะหลังสัตว์เอ้ยหาไม่เจอ ตบหน้าสั่นตบหน้าสั่นตี แม่งเมื่อกี้คูณ5ใช่ไหมคูณ5คูณ5คูณ5ใช่ไหม
Two graves.
ไปไหนสเกลอีกตัวหนึ่งวะ
Ursa has gone kinetic.
นั่นไงสกัดไอ้สัตว์สเกล แวบสโลว์ครับผม ตีตี โหเทียมเอามาหิด
ขอบ้านได้ป่ะเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
Collect your trophy.
เอาเป็นคอนตันนะครับผม สร้างบ่อน้ำ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่16ตาย6นะ ตายเยอะเพราะว่าช่วงแรกนี้
The Legion barracks are liquidated. The Legion barracks are liquidated.
แลกอย่างเดียวเลยกู เหี้ย สายบวกครับทำใจ ครับผมกดคอนแล้ว
The Legion barracks are liquidated.
GG ครับผม โรเพด้วยแล้วกัน ก็ไว้เจอใหม่พาหน้าครับผมก็น่าจะประมาณ อาทิตย์หน้านะเดี๋ยวผมลงอีก
Set 'em up and knock 'em down.
ว่าเดี๋ยวผมจะกลับกองทัพ กลับกองทัพเลยสัตว์
Stay down.
โปรยปลายโปรยปลาย มีโทเค็นอยู่วะ เกมยังไม่จบเกมยังไม่จบเกมยังไม่จบไม่จบตีไม่จบเกมยังไม่จบตีตีตีโอ้เกือบได้ว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชม
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม